สวัสดีครับ ทีมงาน Hitech Micro System นะครับ หรือว่า HMSTHAILAND นะครับ วันนี้ผม นำตัวกล่อง ottocast P3 นะครับ นำมาติดตั้งในรถ BYD ATTO 3 คันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตัวกล่องก่อน ตัวกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ottocast P3 แล้วก็วิธีการใช้งานก็แค่เสียบสายนะครับ เสียบสายเข้าตัวรถแล้วปลายสายเข้าตัวกล่องแบบนี้ กล่องสามารถใส่ซิมได้นะครับ นี่เสียบเสร็จแล้วก็ไว้แบบนี้ได้เลย เดี๋ยวให้ดูตัวจอนะครับ ตัวจอ จะเป็นจอขนาด 15 นิ้วของBYD ATTO 3 เข้ามาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มี Apple CarPlay มาจากโรงงานนะครับ คราวนี้ตัวกล่องจะปลด ล็อก Apple CarPlay จากโรงงานให้เป็นหน้า พวกหน้า Android ไปเลยนะครับ มีแอป ฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือหน้ากล่องของ ottocast P3 พอเราเสียบเสร็จเขาจะขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็แชร์สัญญาณ Hotspot หรือว่าใส่ซิมในตัวกล่อง อันนี้ผมทำการแชร์นะครับ แชร์สัญญาณ Hotspot จากมือถือนะครับ เรียบร้อย แล้วก็มาเลือกเล่น แอปที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็น YouTube นะครับ อันนี้จะเป็น YouTube ที่ผมเปิดเล่นไว้ เป็นพรีเมียม เรื่องเสียงปรับลดที่ตัวรถปกตินะครับ control พวงมาลัย เรื่องเสียงใช้งานได้ปกติ แล้วก็สามารถ ดู Google Map ควบคู่กับการเล่น YouTube ไปด้วยได้นะครับ Map แล้วก็ search ค้นหาเส้นทางก่อน
แล้วก็ยังมีอีกค่ะอันนี้ข้าวเม่า แล้วก็ต้องที่หนึ่งจะหยิบมาวางที่โต๊ะ
เสร็จแล้วกด ตัวย้อนกลับค้างไว้ กด YouTube อีกทีหนึ่ง
ซื้อกล่อง Unlock กับ HMSTHAILAND คุณจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป เพราะเรามี Worry Free Service ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลคุณแบบครบ จบทุกปัญหา ซื้อผิดรุ่น เช่นกล่องแบบเสียบสาย แต่รถคุณเป็น CarPlay ไร้สาย เปลี่ยนใหม่ให้ทันที แค่เพิ่มส่วนต่างเท่านั้น สเปคไม่พอ ซื้อ RAM 4 ไป แล้วอยากอัปเกรดเป็น RAM 8 เปลี่ยนได้ เพิ่มเงินนิดเดียว แต่ได้ประสบการณ์ที่แรงกว่า ใช้งานไม่ได้ ภาพกระตุก หรือระบบมีปัญหา เราคืนเงิน 100%เต็มจำนวน ไม่มีข้อแม้ Call Center พร้อมช่วยเหลือจริง ตอบคำถามแก้ปัญหาเบื้องต้นทุกวัน มีศูนย์บริการให้ทดลองใช้งานก่อนตัดสินใจ แม้คุณจะสั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็เข้ามาทดสอบได้ มั่นใจก่อนซื้อ ไม่บังคับ สินค้ามีปัญหา เรามีทีมช่างเข้าไปดูแลถึงที่ เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อัปเกรดเฟิร์มแวร์ เปลี่ยนอะไหล่ หรือแม้แต่เปลี่ยนกล่องใหม่ให้ นี่แหละ Worry Free Service ที่ให้คุณอุ่นใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการใช้งาน เฉพาะที่ HMSTHAILAND เท่านั้น